หมากเมื่อมีขนาดที่โตขึ้น จึงอาจไปกดทับท่อปัสสาวะให้ตีบเป็นเหตุให้เกิดปัญหาดังต่อไปนี้ได้ ปัสสาวะบ่อยและหลายครั้งในเวลากลางคืน กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะนานอ่อนและสะดุดปวดเวลาถ่ายปัสสาวะ หรือมีเลือดปนออกมาด้วย ซึ่งถ้าคุณมีอาการที่ว่ามาข้างต้น อาจต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หากพบอาการในระยะแรกสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากถูกผ่าตัดเรามีวิธีธรรมชาติ
มีงานวิจัยนะครับเป็นกันเยอะมากนะครับพอเราอายุมากขึ้นร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า 5 alpha reductase มี type 1 type 2นะครับนี่เป็น type 2นะครับ type 2ก็จะมาบล็อกทำให้การหมุนเวียนของเลือดเนี่ยไม่สามารถหมุนเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ขยายตัวโตขึ้นเมื่อโตขึ้นมันก็จะบีบทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้กระเพาะจากน้ำปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถไหลออกไปผ่านออกไปได้นะครับก็ทำให้ปัสสาวะจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระปอยปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมื่อในคนที่สูงอายุเมื่อขึ้นมากขึ้นนะครับอาจจะเจอตั้งแต่อายุ 40 ปี หรือ 50 ปีนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่อายุ 50 เข้า 60 ปีเนี่ยการเป็นก็จะสูงมากขึ้นทวีคูณ เมื่ออายุขึ้นถึง 60 ถึง 70 ปี น่าจะมีเป็นมากถึงผมคิดว่าต้องมี 70% ถึง 80% ของคนที่เป็นและจะเป็นโรคที่ทรมานมากนะครับทุกวันนี้เรามีสารสกัดที่สามารถยับยั้งตัวนี้ได้ผลอย่างชัดเจนมากเรื่องฉี่ขัดเราก็จะฉี่สะดวกยิ่งขึ้น
พอขันท้องแท่งเป่าเวลาปวดท้องเหี่ยวบ่อยากไปเหี่ยวมันบ่มันก็เลยเป็นต่อมลูกหมากบวมเริ่มแรกอาการโอ้ยมันปวดเนาะปวดข้างซ้ายข้างขวาย่างไปใส่กระเคียงแล้วก็ปวดก้มนี่ก็ปวดสันหลังปวดในท้องน้อยพร้อมขันในลำกล้องนี่ละกลางคืนเหี่ยวดูอยู่แต่ว่าเหี่ยวบ่ออกหลายออกแค่น้อยไปหาหมอหมอเขาก็จัดแน่อื่นเขาโฆษณามากก็ไปซื้อกินยากินแต่ก็บ่ดีขึ้นได้ยินในท่อทัศน์นี่แหละลูกหลานบอกว่าหมูนี่มันดีร่องมึงตาก็เลยสั่งก็เลยไปติดต่อของบริษัทนี่แหละให้เขามาส่งให้เดี๋ยวนี้มาติดต่อกันไป3ชุดดีขึ้นมีอาการดีขึ้นหลายเหี่ยวได้เหี่ยวดีเหี่ยวใสว่าปกติแล้วเดี๋ยวนี้ดีแล้วสำบายหลายไปใส่มาใส่กับคล่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สำบายตัดหญ้าหาหญ้าให้ง่วนโอ้ยคล่องบายหลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปึ้งปึ้งบ่แหละปันคนหนุ่มบ่แหละก็สิมีปึงปังน้อยนึงมันบ่คือวัยรุ่นบ่คือคนหนุ่มเด้กินแล้วบ่มีผลข้างเคียงพวกใดเป็นโรคเบาหวานความดันกินแล้วก็มีผลข้างเคียงดอกคันบ่ลองบ่รู้ดอกแล้วก็กินแล้วก็สิรู้ว่ามันก็สิดีขึ้นหลาย